ไป
เทพธิดาเสียงหวิน ฮะ เทพธิดาเสียงหวินยังแค้นเคืองข้าอยู่เหรอ
ข้าไม่บังอาจ
ไม่ เจ้าควรเกลียดข้าแล้ว เพราะว่าข้า พอคืนสถานะเซียนแล้วก็อึดอัดตอนคิดถึงเรื่องบนโลกมนุษย์ ข้าต้องขอโทษแทนชิวหมิง ไว้ตรงนี้ด้วย
องค์ชายทำเกินไปแล้วข้าเข้าใจ ซิวหมิงในโลกมนุษย์ไม่ใช่องค์ชายสักหน่อย
เรื่องที่โลกมนุษย์ไม่ใช่ใจจริงข้า หวังว่าเจ้าจะยกโทษให้
ข้าเข้าใจ เหลาหลี่เขียนบทให้เราแบบนั้น บทละครนี้มันก็เกินจริงไปหน่อย
ใช่ เกินจริงไปหน่อย <laughs> ต้องขอโทษหลี่เทียนอ๋องนั่นเขียนอะไรก็ไม่รู้ทำเอาพวกเรากระอักกระอ่วนกัน
ถ้าข้าเจอเขาจะไม่ยกโทษให้แน่
อย่าลืมสั่งสอนเขาแทนข้าด้วยล่ะ
ได้
งั้น เราไปกันเถอะ การผ่านด่านเคราะห์ผ่านไปหนึ่งชาติภพ กลับพิภพสวรรค์และยังไม่รู้สึกชิน แต่พอเห็นเทพธิดาเสียงอินกลับรู้สึกคุ้นเคยสนิทสนม แม้ตำหนักสวรรค์จะไม่รู้เรื่องนี้แต่พวกเรา ก็ผ่านความลำบากมาไม่น้อย พวกเรา ถือเป็นสหายกันแล้วนะ
สมเป็นองค์ชายซิวหมิง เป็นสหายกับคนไปทั่ว
ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเจ้าเจ้าไปก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ ดูเจ้าสิ ทำผู้อื่นตกใจอีกแล้ว ร่วมพิภพสวรรค์กันผ่านด่านเคราะห์มาด้วยกันเป็นสหายกันแล้วจะทำไม ไม่ต้องกลัวนะท่านเซียนชูคงเป็นพวกปากร้ายแต่ใจดี
เจ้ายังติดค้างคำอธิบายกับข้าที่เป็นสหายใช่ไหม?
ข้ามีคำอธิบายดีๆให้เจ้าอยู่แล้ว